มึงดูคนที่บอกอยากรีบอ่ะ
ทำไม
ถ่ายรูป ลำปากก็บอกรีบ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 
รีบจังเลยรีบจังเลย
พี่ผมรีบนะพี่ เดี๋ยวหกโมงผมต้องมีไปถ่ายนู่นถ่ายนี่
อืม อืม
แม่งก็ไม่รีบเหมือนเดิมถ่ายรูปแล้วห้านาทีผ่านไปสิบนาทีด้วย
สิบนาทีแล้ว โอ้โหดูดูดูโอ้ยดูทรงดูทรง
เดินไปเดินเดินแอบเดินเปะกระบาลปะ
เออ
เอาปะเสื้อกอร์ดอน
เอาเอ่อกอร์ดอน
มอเตอร์สปอร์ตเนสคา
ได้ เนสคา
ถ่ายไม่เลิกอ่ะไอสัตว์
เหรอเหรอเหรอมีประชุมเหรอมีประชุม
เหม็นไอสัตว์
อืมสุดยอด
เตาะเตาะเตาะไข่ดิ วันนี้พาทุกท่านมาอยู่เม้งซัง
เม้งซัง
เลวยันเงาก็ไม่มีอะไรมากก็ดูพวกกูนอนเล่นไปอย่างนี้แหละ
ดูไปเรื่อยๆทำไม
อยากฝากถึงเจ้านายนะ สามสี่งานติดนะ
อืม เจ้านายไปนี่อยู่
เชียงใหม่อะเด้
ปฏิบัติธรรมเว้ย
ไม่มาทำเหี้ยอะไร
เอ้ามึงไม่เห็นเหรอเขาถ่ายมาสำนักสงฆ์ปฏิบัติปฏิบัติธรรม
โอ้ยคนอย่างเขาเข้าวัดก็ร้อนเลยไอ้เหี้ย สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีครับฟุตมั่วไปหมดแล้วดูว่าอือรักมากเลย
สวัสดีท่านผู้ชมครับ ว่าพาท่านมาที่เม้งซังกับเลวยันเงาวันนี้เราอยู่ที่
เม้งสั่ง อยู่จังหวัดอะไร
ดำเนินร้องเพลงดำเนินให้ฟัง
โอ้ดำเนิน
เย้ลูกคอ ตำนานแห่งท่อไอเสียรถกระบะ
อ่า
อยากสุดอยากเฟี้ยวอยากเท่งาน custom งานตรงรุ่นงาน ดี ไอ วาย งานนู่นงานนี่งานที่แบบว่าสั่งทำพิเศษที่ต้องเขา
ใครทำไม่ได้อ่ะเขาทำได้เอาจริง
ใช่
เออ
นี่เราสั่งไปแล้ว
เออฮะ
แล้ววันนี้เรามาเยี่ยมเยียนพี่แมงอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเลวยันเงารถกระบะ
เออ ขยี้
ขยี้แต่ขยี้ไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้จูนแต่เดี๋ยวจะขับหล่อๆเดี๋ยวเราจะขับลงป่ามะพร้าวเลย
เออ ยังไม่จูน
ผมถามหน่อยนะครับคันที่อยู่ดำเนินหรืออยู่แถวบ้านแพ้ว
เออ
ขับมาเม้งซางผ่านมะพร้าวสวนมะพร้าวประมาณประมาณพันกว่าสวน
เออ โอ้โหเยอะมาก
ไม่เจอร้านขายน้ำมะพร้าวเลยสักร้านแต่พอไปเซ็นทรัลเวสเกตเงี้ย
เออ
เจอไม่เลิก
ไอ้เหี้ยเพียบเลย
ในอินเทอร์เน็ตก็ขายกันไม่เลิก
เออ
แต่คุณอยู่แถวสวนแท้ๆไม่มีแม้กระทั่งน้ำ
หาร้านกินไม่ได้
วุ้นมะพร้าวยังไม่มี
ใช่
แวะกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดของดีนครปฐม
เออ
ยังไม่เจอมะพร้าวเลย ไอสัตว์เจอแต่วุ้นมะพร้าวไม่ได้อยากแดกวุ้นมะพร้าวที่เป็นรูปเป็ด
เออนั่นแหละ
แต่กูอยากแดกวุ้นมะพร้าวสด
ที่เป็นมะพร้าวจริงๆอ่ะ
เออคุยกันสั้นๆกระชับกระชับก็พอเพราะทุกคนอยากจะทราบถึงข้อมูลรถที่เราจะเอามา
คันนี้สวยจริง
เลวยังสวยสวยมากของแน่นเลยของแน่นเดี๋ยวเราตัดภาพไปยั่วน้ำลายท่านผู้ชมก่อนผมแค่ดีดนิ้ว
สวยมาก เออ อ่า
ผมแค่ดีดนิ้วอินเสิร์ตภาพจะขึ้น
ปึ๊บ เหรอ
เดี๋ยวซ้อมซ้อมคนตัดก่อนไหม
อ่าอ่า
กระบะคันนี้ภาพจะขึ้นมุมนี้
นี่
มุมนี้
นี่
หรือมุมนี้
นี่
ให้เอามุมนี้ดีกว่า
ไอ้
หรือมุมนี้ มุมนี้ดีกว่า
มึงเชื่อกูป่ะคนตัดใส่อินเสิร์ตมาเลย
อะไร เดี๋ยวดีดนิ้วปั๊บไปนะ
อ่า
ไปรับชมเลยครับ
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวันมีบ่าวมาแอ่ว มาอู้ มาแซวเป็นคนละปูน ข้าเจ้าจะ
อะไรเป็นไร อะไร ไปจับรถเขาจับทุกคัน
ล้อสวยล้อสวย
รถคันนี้สวยนะ
สวยสวย
มาถ่ายพี่แมงให้แล้ว
อ่า
ก็เห็นคันนี้จอดอยู่
ใช่
วันนั้นนิดเดียว
นิดเดียวได้ขับเหรอ
พี่เม้งไม่ยอมเผลอกุญแจเสียบอยู่ ไอ้แมงเผลอเดินเข้าไปปั๊บเรียบร้อย
ว่ารถสวยคันนี้เขาไม่ให้มึงขับหรอก
วันนี้นะเอาใหม่
เออ
อยากจะรู้จักรถคันนี้ให้มากขึ้น
อ่า
วันนี้นอกจากมีพี่เม้งแล้วมีเจ้าของรถมาด้วย
เจ้าของรถมาด้วยเหรอ
บินกลับมาจาก
มึงเอาประเทศอื่นได้ไหม เดนมาร์กอะไรอย่างงี้ดีกว่า กูกูไม่อยากกินไส้กรอก
มันผิดมันผิดตรงไหนแล้วเขาไปแข่งที่โนเบิร์กริงมา
อ๋อโอเคโอเค
พี่เขาไปแข่งที่โนเบิร์กริงมาเนี่ยพอมึงพูดคนดูก็คิด
เดี๋ยว
เพิ่งบินกลับมากักตัวสิบสี่วัน
กักตัวสี่วัน
ไปแข่งที่โน่นกักสิบสี่
อ่า
แล้วก็แข่งเสร็จกลับมาที่นี่
ยี่แปดวันแข่งกี่วัน
กักสิบสี่แข่งสามวันชีวิตสบายพี่เขาเหลืออยู่แล้ว
เนี่ย เออ เออ
ก่อนอื่นนั้นเดี๋ยวแนะนำพี่เม้งก่อนพี่เม้งเชิญนะ
อ่า
ครับผมสวัสดีครับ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 ครับ
สวัสดีพี่เม้งครับ ใครแล้วผมไม่เผลอเราอะเราไม่ยอมเผลอเราเดินไม่ยอม
ทำไมพี่
เราไม่ จะขโมยไปขับเราเดินเฝ้าอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ฉายาก็บอกอยู่แล้วพี่
ไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องเฝ้าต้องเฝ้าพี่
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพลาดใช่ไหม
ต้องเฝ้าพี่โก้พี่โก้มาต้องต้องต้องเฝ้าให้ดีพี่
เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดเลย
เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด
คราวนี้โปรเจกต์มันเป็นไง
ต้องไม่เหมือนใคร
มีล้อก็ยังเหมือนนี่หว่า ถ้ามีเครื่องบินเจ็ตก็น่าไม่เหมือน
อ่า
ไม่เหมือนใครในสไตล์ไหนคือจะทำทุกอย่าง
ไม่เหมือนใครคือ สไตล์ห้องเครื่องที่
ไม่เหมือนอยู่แล้วล่ะก็มันไม่เสร็จอ่ะมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะก็เราไม่ทำรถมันจะเหมือนใครยัง
นี่รถไม่เสร็จใช่ป่ะจริงๆแล้วอะ
มันจะเสร็จได้ยังไงเรา
อ่า
เออ
หม้อน้ำไปไหน
เออ
อินเตอร์ไปไหน
ใช่พี่
เออ
ก็ยังไม่เหมือนใครแล้ว
เสร็จไหมพี่โก้ว่าเสร็จไหม
ไม่เสร็จ
ไม่เสร็จ
ไม่เสร็จนะ
มันขับได้ไงพี่รถไม่มี
พี่
ใช่
หม้อน้ำอินเตอร์
รถมีหม้อน้ำขับที่ไตห่า
ไม่ต้องใช้พี่รุ่นนี้ไม่ต้องใช้แล้วอินเตอร์ไม่ใช้ แอร์ไม่ใช้หม้อน้ำไม่ใช้
งั้นกูก็ไม่ลอง
<laughs>
รู้สึกจะร้อนแน่
เออร้อนแน่นอน
มันยังไม่เสร็จจริงๆใช่ไหม
เสร็จแล้วพี่
แล้วมันจะเสร็จยังไงเรา
อ่า
มันจะขับยังไงอะ
ก็มันไม่มีหม้อน้ำไม่มีแผงแอร์ไม่มีอะไรเลย
ใช่ อ่ะพี่โก้ พี่โก้ดูอะไรนี่นี่พี่โก้ดูนี่
นะว่าอยู่ฝาท้ายแม่
พี่โก้พี่โก้พี่โก้นี่
แม่หลอกหลอกหลอกเราหลอก
นี่ไงนี่ไงหม้อน้ำลูกเบ้อเร่อเลย
นี่ไง
อ่าใช่นี่ไง
อ้าวชิบหาย
มันซ่อนอยู่ในฝาท้ายพี่พี่ดูดีดิ
มันมีอยู่ตรงนี้เปล่าวะ
มันซ่อนอยู่ในนี้พี่ พี่โก้ดูดีดิ
มันจะซ่อนอย่างนี้ได้ยังไงลมมันก็ผ่านไม่ได้
มันมีรูอยู่นี่ไงพี่มันซ่อนได้
โลโลโล เอา
มันจะไปโหลทำไมเรา
มีปะมีปะ
มีปะ
มีปะ เห็นปะ
นี่ไงเฮ้ยพี่มันมาอยู่ตรงนี้หมดเลยเหรอ
เฮ้ย
ตรงนี้มี หม้อน้ำกับแอร์พี่ ให้พี่โก้หาอินเตอร์ดีกว่า
กูไม่ยากไม่ต้องหากูกูเห็นพี่เม้งเขาแวะอย่างงี้
จริงเหรอ
เออกูเห็นพี่เม้งเขาแวะอย่างงี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่นี่นี่นี่มีโลโก้อยู่นี่พี่
เห็นกล่องแล้วเห็นกล่องแล้ว
มันมีตัว air duct พี่เห็นไหม
อ่าเห็นแล้วเห็นกล่องเห็นกล่องดักลมแล้วนี่คือสิ่งที่ไม่เหมือนใคร
ที่มันยื่นลงมา ไม่เหมือนใครพี่
คันเดียว
คันเดียวพี่
ไม่มีคันไหนทำแบบนี้
ยังไม่มีพี่
มันวิ่งได้ไหม
วิ่งได้พี่ทดสอบแล้วเป็นร้อยโล
ความร้อนความร้อน
ปกติเย็นด้วยพี่
เย็นด้วย
พี่รู้ไหมว่าทำไมถึงเย็นพี่เห็นน้ำแอร์ไหม
อ๋อพี่เอาน้ำแอร์หยดลงไปเรื่อยๆ
อ่าน้ำแอร์หยดไปมันจะ
หยดในอินเตอร์
จนอินเตอร์พี่มันจะมีท่อให้วนแล้วหยดลงไป
ถ้าจอดเฉยๆไม่มีทางเย็นกว่าแต่ถ้าวิ่งอ่ะ
จอดเฉยๆพี่จอดเฉยๆอยู่อยู่ข้างหน้าพี่ไม่มีลมผ่าน
ก็มีพัดลมไง
แต่อันนี้ พัดลมคือหม้อน้ำ
อ่า
กับแอร์อินเตอร์ไม่เกี่ยวแต่อันนี้
อ่า อ๋ออ่าอ่า
อินเตอร์
อ๋อมีน้ำหยด
มีน้ำหยดพี่
ตลอดเวลาเพราะน้ำแอร์มันเย็น
อ่า น้ำเย็นเย็นกว่าพี่
น้ำแอร์มันเย็น
ต้องเย็นกว่าใช่แล้วตอนวิ่งอะพี่ยังไงก็เย็นมันมีตัวแอร์ดักให้ลมเข้าเต็ม
เออ อ่า
ๆแล้วก็บวกกับน้ำเย็นที่ลงไปพี่
อ่า
เย็นพี่ทดสอบแล้ว
แล้วเครื่องยนต์ทำอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรพี่ standard ท่อนตรง standard เลยพี่
รอบนอก
ตอนนี้ standard พี่เดี๋ยวมี up ก็มีพวกแก้วาล์วมี cam หัวฉีดปั๊มอะไรเงี้ยพี่คือรถเพิ่งเสร็จเลยพี่
รถเพิ่งเสร็จเลย
ยังไม่ได้ up ใช่ครับ
รถเพิ่งเสร็จเลยโหแต่ฝาเป็นลง billet ชุดใหญ่เลยนะ
ฝา billet พี่ชุดใหญ่
เทอร์โบเป็นแบบอนุกรม development ใช่ไหม
ใช่ครับพี่อนุกรม
อัดสองลูกดูดอะไรกันไม่รู้ละมั่วซั่วตัวเหลงกันไปหมดอ่ะ
ใช่อันนี้ก็คือเป็นเทอร์โบ สามพัน
อ่า
นะพี่โก้อันนี้คือเป็นโฮเซต
อืม
ใช่
คือเอาอะไรอัดอะไร
เอาโบ สามพัน
อัดโฮเซก
อัดโฮเซต
แล้วเข้าเครื่อง
พี่ แล้วเข้าเครื่อง
อ่า
พี่
คือพี่เม้งทำเนี่ย พี่เม้งคือคนรับโจทย์นะ
ใช่ครับ
แล้วทำอยากรู้ไหมคนตั้งโจทย์เป็นยังไงเจ้าของเป็นใครพี่เจ้าของเชิญนะ พี่เจ้าของเชิญครับ สวัสดีครับพี่เจ้าของครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
ชื่อรถครับ
พี่รถ
ครับผม
รถยนต์นะนะหรือรถ
รถทีบาร์ครับ ข้างๆประตูเลย ตามโลโก้
พี่ ก่อนอื่นใดนั้น
ครับ
เขาก็บอกว่าเนี่ยไม่เหมือนใครทุกอย่างย้ายไปมันเป็นโจทย์ของพี่ที่ตั้งให้พี่เม้งก็เปล่ามันเริ่มยังไงโจทย์เนี้ยทำไมไม่ชอบทำเหมือนคนอื่นอะถามหน่อย
เราลงทุนกับเม็ดเงินไปเยอะเราก็อยากจะได้ให้มันไม่เหมือนคนอื่น ถ้าเกิดเหมือนคนอื่นแล้วเปิดมาก็ว่าเหมือนว่าเหมือนนะอันนี้เราเปิดมาให้ว้าวเลย
เปิดมาไม่ไม่ไม่ว้าวไงพี่
พี่นอนจินตนาการยังไงเตียงพี่เป็นยังไงพี่นอนแล้วพี่ พี่นอนตะแคงนอนคว่ำหรืออะไรมันจินตนาการว่าทุกอย่างมันต้องไปซ่อนอยู่ข้างใต้
ว่าพี่ก็นอนบนขื่อ
ไอเรื่องเรื่องจินตนาการของพี่เม้ง ของผมก็คือยื่นมาบอกว่าผมอยากจะเห็นเครื่องตัวเดียวไม่อยากจะให้มันอะไรขึ้นมาเกะกะที่ไม่จำเป็นคือไม่ให้มันเกะกะข้างบน
ใช่
โอ้เราเป็นคนเราเป็นคนโยนภาระให้คนอื่นนะ
เพราะบางทีผมยังว้าวกับเขาเลยว่าเฮ้ยพี่มันมันใช่เหรอมันมันเยอะมันคือบางสิ่งบางอย่างที่แบบเราไม่คาดคิดอะเยอะ
อ่า
กลายเป็นว่าทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้ ย้ายออกไปหมด
ใช่ครับ
มันก็กลายเป็นถ้าเป็นแนวรถเก๋งเขาเรียกว่าแนว stance
อ่า
แนวที่แบบเก็บเรียบ
อ่า ใช่
ใช่
อ่า
ใช่ใช่ใช่พี่
ห้องเครื่องโล่ง
บลูทูธไม่พออย่างนี้ต้อง Wi-Fi
Wi-Fi เลย
อ่า
<laughs>
มันก็เป็นอะไรที่ Amazing เหมือนกันนะ
ใช่
ไม่มีใครทำนะแต่โอเคเมื่อก่อนแผงแอร์สมัยผมเด็กๆเขาก็ย้ายไปไว้ข้างหลัง
อ่าหม้อน้ำอยู่หลังพี่
หม้อน้ำย้ายหลังพัดลมประกบ
นะฮะ
ใช่
สำหรับรถเตี้ยสมัยก่อน
ใช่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 
อ่า
ถ้าแบบนั้นมันจะเอาออกไปสตาร์ทรถแข่งอันนี้ต้องการแบบ clean clean แกก็เลยเอาไปเก็บไว้หมดเลย
พี่รถนี้ไม่ธรรมดาคันนี้เห็นป้ายแดงอยู่ซื้อมาขับยัง
ใช่
ซื้อมาตอนนี้ไม่น่าจะขึ้นอยู่ประมาณพันกิโลครับออกจากศูนย์ได้ยี่สิบห้านาทีครับเข้า
ออกจากศูนย์ได้ยี่สิบห้าทีทำอะไร
เข้าเจดชกอัพเปลี่ยนล้อก็จัดส่ง
มันคือยีราฟ
ใช่พี่
ใช่
ก็จบแล้วก็ล้อตรงทุกอย่างตรงจริงๆมันก็ควรจะ
ขับสวยๆหล่อๆแล้ว
เออ
ก็เลยมาคุยกับพี่เม้งเนี่ยเริ่มจากท่อก่อนเส้นแรกท่อยังไม่มีเลยตอนนั้นนะ
อ่าใช่ทอขึ้นสดพี่คันแรกไม่เหมือนพี่
มันไม่เหมือนกันเหรอ สองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้าไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือนพี่คันแรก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 
คันแรกของเม้งของเม้งซังคือคันนี้คือคันแรก
คันแรกใช่
อ่า
prototype ขึ้นคันนี้เลย
ใช่เพราะอันนี้เขาซื้อแรกๆเลยพี่
ใช่
อ่า
ไม่ได้กลับมาขนาดนี้ด้วยอากาศจะทำเล็กๆน้อยๆให้มันพอดูได้ประมาณเนี้ย
ก็นี่มันก็น่าจะเล็กน้อยนะพี่พูดถึงแล้วอ่ะมันไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเล็กน้อยที่เหลืออยู่เดิมมาเล็กน้อย
อันนี้โดนป้ายยามา
เออ
โดนป้ายยา
โดนป้ายยามา
แล้วผมอยากจะรู้
โดนป้ายยาไปพี่
ว่าทั้งหมดเนี่ยราคามันประมาณเท่าไหร่
คุยราคาแล้วเดี๋ยวมันเป็นเขาเรียกอะไรมันม
ดีราม่า
ดราม่าเกิดขึ้น
ดราม่าดราม่าพี่
อ๋อ
เพราะ
ดราม่า
ผมอยากจะชี้แจงว่าคนคนทำรถแต่ละคนซื้อของไม่เท่ากัน
อ่า
อ่าเจ้าของร้านซื้อถูกลูกลูกลูกค้าอย่างผมซื้อแพงคุณจะมาตีว่าเฮ้ยรถคันนั้นทำโอ้ยมันไม่ถึงหรอกผมเข้าไปอ่านในคอมเมนต์แล้วมันดราม่ามันเยอะมันไม่ได้มีกระเด็นมาข้างนอกหรอกแต่มันในคอมเมนต์เราเองมีความรู้สึกว่ามันไม่ดี
อ่า อ่า
แต่จะให้ผมเดานะ
อ่า
ที่เขาไม่ได้บอกนะ
เออ
เจ็ดหลักเอาไม่อยู่ผมมองก็รู้แล้ว
เอ๊ะ รู้แล้ว
พอพอบอกไปบางคนก็โอ้ยอะไรประมาณเนี้ย
เวอร์ไปแพงไป
เออเวอร์ไปแพงไปมึงเอารถเอาตังค์นี้ไปทำ
อ่าใช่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 พี่
ซื้อบ้านดีกว่า
เอออะไรประมาณนั้น
อ่า
ก็อยากจะบอกนะครับเรื่องของเขา
เออเงินเขา
เงินเขาก็ทำอะไรก็เรื่องของเขา
เออ
เออเขาจะทำอะไรก็อย่างที่เขาบอก
ใช่ เออ
ใช่
พ่อค้าบางคนซื้อแพงก็ต้องขายแพง
ถูก
ใช่ใช่พี่
พ่อค้าบางคนซื้อถูกเขาก็ขายถูก
เขาต้องขายของมีกำไรเปล่าวะ
เออ
ใช่
แค่นั้นเอง
มึงจะดราม่าอะไรกันนักหนาเรื่องของพี่รถเขามึงเข้าใจป่ะ
เออ เออ
เฮ้ยทำอะไรก็เรื่องของเขารถเขา
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจใจเย็นพี่
ใครออกบางใครบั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 งกูหลบเชิญเลย
เออ
มันก็มีหลากหลายแบบแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นวันที่ผมมาถ่ายพี่เม้งผมรู้จักพี่รถนะ
อ่าฮะ ครับ
ใช่เราเพิ่งเจอ
มาถ่ายปุ๊บ ผมรู้สึกว่าคันนี้มันเข้าตามากอ่ะมันมันไม่เหมือนกระบะคันอื่นที่ผมเคยเจอแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
ทำไมมันมีเสน่ห์มันมีเสน่ห์มันมีเสน่ห์ในตัวมัน
แม่งเท่อะ
เอาจริงๆมันคือฝันของผมนั่นแหละ เหมือนกับผมตามความฝันมาเอาพูดจริงๆ
โห
คือผมผมไม่ใช่คนมีตังค์ ไม่ได้ดึงดราม่าพี่เอาจริงๆคือผมผมไม่ใช่คนมีตังค์ผมก็เหมือนกับตามความฝันเมื่อก่อนผมไปชอบไปเกาะขอบสนามดูรถแข่งอะไรประมาณนี้
คุณไตรภพต้องมา
และด้วยเหตุผลนี้เองทางรายการของเราฝันที่เป็นจริง จึงขอยกย่องคุณลุงว่าเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสังคม
ไม่แต่สุดท้ายไงผมเนี่ยที่พี่รถพูดถูกผมจะบอกน้องๆว่าวันที่ไม่มีก็อย่าท้อถูกไหมพี่เม้ง
ใช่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 พี่
พี่เม้งก็ไม่ได้มีใครดูเอ็กซ์มาก่อน
ไม่มีครับไม่มีครับผมไม่มี
เริ่มจากมอเตอร์ไซค์แว้น
มอไซค์มอไซค์
ใช่ใช่ใช่
แท้
ใช่ใช่ใช่
ใช่พี่ ใช่
ๆไม่มีตังค์ซื้อรถด้วยเอารถเพื่อนมาทำน้องๆเห็นรถคันนี้โหแต่งเป็นล้านเลยไม่มีปัญญาแล้วน้องๆก็คิดว่าไม่มีปัญญาตลอดชาติ
ใช่ครับ
อืม
พวกมึงก็ไม่มีปัญญาครับ
ใช่
ใช่
แต่ว่ามึงเห็นแล้วมึงมีแรงบันดาลใจกำลังใจเฮ้ยวันหนึ่งอย่างที่พี่รถบอกตามฝันกูต้องมีอย่างเขาให้ได้แล้วทำยังไงให้มีอย่างเขา
อ่า ใช่ครับ ใช่
ทำงานไง
เมื่อก่อนเนี่ยผมพูดจริงๆนะ
ทยอยให้
สติกเกอร์เม้งซังนี่ผมไปซื้อตลาดนัดแปะรถผมนะสมัยนั้นสติกเกอร์ต้องเต็มหลังรถ
อ่า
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 เม้งซังหนึ่งในนั้นโอ้ไอที่แบบสติกเกอร์จาบาสติกเกอร์ช่างเบิร์ดแบบแพงๆเลยตอนนั้นนะ
อ่า ของแท้ต้องไปทำรถ
เออ
ถึงจะ
อ่าใช่ใช่
เราไม่มี
ได้
ใช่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 
เราไม่มีปัญญาที่จะไปเอาหรอก
แต่ล่าสุดพี่รู้ยังไอ้รถสติ๊กเกอร์มีเลวยันเงาเลยนะ ข้างยาวเลย
<laughs>
จริงเหรอ
เลวโอ้โหมีสี่ห้าเวอร์ชันไทเทเนียมสีทองสีเงินมีหมด
พูดเป็นเล่นไปไม่ดัง
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วมีอยู่
ตามตามหน่อยพี่ที่รถรถเข็น
คือคือใครพี่เลวยันเงา
ก็ผมนี่ไง
นะนะพี่
เอาเลย
เออ
อย่างนั้นเราไม่ต้องเอารถพี่เขาไปลองดีกว่าวะเกรงใจเขาอ่ะ
ไม่ลองเถอะ
เฮ้ย
แต่หน้าพี่เศร้าๆนะช่วงเนี้ย
ลองลองได้พี่เพราะผมไปลองมาแล้วครับ
แต่หน้าพี่หมองๆเคยเคยทักไหม
เออ
ฮะ
สะดอกคอสักห้าพันมาสะดอกคอห้าพัน
พี่รู้จักเลวยันเงาไหมพี่
สะดอกคอห้าพันนี่น่าจะใสเลยนะ
เออ
ผ่องแผ้วทำอะไรก็สบาย
นี่แหละรู้จักกันจริงๆก็วันนี้แหละ
รู้จักกันจริงๆวันนี้เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตรถไปลอง
ได้ครับ
เห็นบอกว่า
เบาๆเบาๆ
เบาๆ
ใช่
เพราะยังไม่ได้จูน
เพราะรถมันสวยเราแรงไม่ได้
ยังไม่ได้จูนแต่ขี่ได้นะ
เออ
ขี่ได้ครับ
แอร์เย็น
ไม่ได้
แอร์เย็นเพลงเพราะ
แอร์เย็นเพลงเพราะเลยครับ
พี่
แอร์เย็นเพลงเพราะ
ใช่
ครับ
เดี๋ยวแล้วนะครับจากดำเนินไปกรุงเทพ
อ่า
ได้ครับ
ได้เอาไปใช้สักสัปดาห์ก็ได้พี่
ไม่ผมจะลองไปกรุงเทพ
อันนี้ว่าจะ rolling จากนี่ไปหัวหินอยู่
เดี๋ยวเริ่มขับเลยจากดำเนินกับปากเกร็ดก่อน แล้วเปลี่ยนเบอร์โทรเลยนะ
<laughs>
เออ
พี่เม้งก็ตามกูไม่ได้
เรียบร้อย
รถก็ตามกูไม่ได้กูเสกหาย
สบายสบาย เออหนึ่งล้านบาท
เรียบร้อยสบายใจสบายใจเดี๋ยวขออนุญาตไปลองขอบคุณพี่รถมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้เลยครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุยกับพี่เม้งต่อเสริมเติมมานิดนึง
ครับผม
ในส่วนทั้งหมดนี้
ครับ
รอบนอกเดี๋ยวมีการ modify เพิ่มขึ้นแล้วก็มี entertainment
ใช่ Entertainment
เพิ่มขึ้นมา
ใช่
ฉีดแก๊สไนตรัสเน้นมีแสงสีมีเลเซอร์
ครับ
ยิงออกมาใช่ไหมเป็นแสงสีสวย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ภายในก็มีเบาะ Recaro
เดคโล
แก๊สอยู่ข้างหลังมีจอเอมใช่ไหมน่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับจอเอม
ใช่ใช่
จอเอมมีเกวัตเดฟฟี่
ใช่เกวัตดิฟฟี่
ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมดูอยู่ แล้วอยากได้แบบพี่รถในฝีมือของเม้งซัง
ครับผม ครับ
อืม
แบบนี้ต้องใช้เวลาการทำเท่าไหร่
คันนี้ทำอยู่ประมาณหกถึงเจ็ดเดือนพี่รถจอดเนี่ย หกถึงเจ็ดเดือนแต่การดีไซน์การออกแบบก็อยู่ประมาณทักถ้าทำเต็มๆที่ก็ประมาณทักสามเดือน
อ่ะแต่ถ้าทำถ้าทำเหมือนคันนี้
ทั้งคันนะพี่
อืม
ก็ใช้เวลาน้อยกว่า
ครับผม
หกเจ็ด เดือนอยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่เชื่อผมดิคนที่จะทำแบบนี้เขาก็ไม่อยากเหมือนคันนี้
ใช่ครับมันก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบกันไปพี่
ใช่
สุดท้ายคันต่อไปใช่ไหมหม้อน้ำจะมาอยู่ข้างคนขับ
<laughs> มันจะร้อนเอานะ
ใช่
คันนี้เย็นกว่าเดิม
เออทำไม
คันนี้น้ำแอร์หยด
เอออันนั้นอ่ะ
ไอ้นี่ช่องแอร์เป่าเข้ามาน้ำเลย
ช่องแอร์เปล่า
โอ้โห ชีวิตลำบากแท้
อ่ะก็เป็นไปได้หมด
เออไม่ไปได้ไม่ได้เออ
เอาถูกป่ะ คันต่อไปอาจจะมีตีตู้ข้างหลังทุกอย่างอยู่ในห้องปรับอากาศ
ใช่ อ่า
อ่า
ถูกป่ะ
เออว่า
ใช่
ถูกป่ะ
รถมึงก่อนเลย
ลองทำเดี๋ยวเอา
พี่โก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ซื้อรถมาผมทำให้
ก็รถผมไงเดี๋ยวเอามาให้พี่ทำ
ได้
เอออะไรก็ได้แต่ไม่ใช่เอาน้ำใส่แล้วปล่อยปลา อันนี้ไม่เอาเดี๋ยวขออนุญาตไปลองหน่อยพี่เม้งนะ
ได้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 พี่
ชัวร์นะ
โอ้ยชัวร์พี่ทดสอบแล้ว
เชษไป ให้แล้วนะ
โอเคพี่
เจ้าของรถก็ให้
ไปขึ้น
เต็มที่ไป
ขึ้นรถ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 
อุ้ยเหี้ย ไอ้สัส เชี่ยแม่แม่งต้องขับศอกไอ้เหี้ย
พร้อมยัง พี่เชษ
เอาละ
กูอยู่ในรถเขาแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยรถเขาสวยมากเลยนะมึง
เจ็ดหลักนะเว้ย
เจ็ดหลัก
จอเอ็ม เดฟฟี่ตัวเอ
ฟี่
วัน ป่ะ
ใช่อุ้ยอันนี้เป็นเหมือนก็เขาบอกหายากนะนะ
นี่ก้านยกได้น้ำเงินแล้วก็มีตัวยิงแก๊สไนตรัสน็อตพวงมาลัยโคตรสวย รถยังไม่ได้จูนนะ
เราจะไม่ให้จูน
แต่ขับปกติได้
ใช่ มันใหม่เกิน
หอม
<laughs> โคตรเก่งอ่ะ
หอมของของใหม่อ่ะ
เอออันนี้เป็นครั้งแรกที่เลวยันเงาขับรถแล้วเก่งมาก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไร
เฮ้ย เฮ้ย ไปลองไปดูหน่อย
เฮีย
โหตายว่ะหัวแบนเลยอ่ะเอ้ย
ตาย
ไอ้เช่จับไปดีเล่าหน่อย
ไม่เอา
เฮ้ยช่วยมันหน่อย ไหนๆมันก็ตายช่วยมันหน่อยต้นเร็วหน่วยกู้ภัยเลสคิว
สายมัน
เขาตายแล้วใหญ่เขา เขาตายแล้ว เออ ลากไปข้างทาง ลากไปข้างเออลากไปข้างทาง
เฮ้ยอย่าหันหัวมาทางนี้ที่ผมกลัว
เฮ้ย ข้างทางเออ เขาก็สบายแล้ว
นี่อะไรอะกลิ่นแม่งโคตรมาเลย
ตายหลายวันแล้วดิ
หลายหลายวันน่าจะสองสามวันแล้วอะ
เออรถใหม่เอี่ยมเลยนะครับ
อย่าไปชับเลือดเลย
วิ่ง สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ โล
เออความรู้สึกเป็นไงบ้างโก้
เฮ้ยดีช่วงล่างดี
อืม
เซ็ตมาดีมาก
เหมือนรถธรรมดาปกติเลยนะ
นะครับ แล้วเครื่องยนต์ไม่มีความร้อนเลย
เออ
เฮ้ยคันนี้ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับเพราะว่า
เลยเลย
<coughs> รถยังไม่เรียบร้อยรถยังไม่ได้ใส่หูแล้วจริงๆเบาะนี่ยังไม่ได้ใส่รถนะ
ไอ้หูนี่ไม่มีตัวล็อก ใช่
มันเขาเพิ่งมาใส่ให้เราได้นั่งนะครับ
อืม
เบาะนี้กี่บาทอ่ะ
แสนกว่า
แสนกว่าบาท
ใช่
ข้างหลังนี้นั่งไม่ได้แล้วนะเป็นที่อยู่ของถังแก๊สนะครับ
ถังคาร์บอน
ถังคาร์บอน
คู่เลย
มันซัดไม่ได้นะประเด็นนะครับ แต่รถจะสวยมาก
รถสวยจริง รถคันนี้ของแท้หมดทั้งคัน
ไม่มีไม่มีปลอมเลยอ่ะ
ไม่มีปลอมเลย
ทุก detail ที่อยู่ในรถคันนี้ มันมันทุกจุดจริงๆอ่ะเชษ
อืม
ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องขอนัดคิวเข้ามาลองขับหน่อยนะ
อืม
คือวันนี้มันก็แบบได้แค่ท่านผู้ชมเห็นภาพข้างนอกนะครับ
อืม
แล้วก็เครื่องยนต์ยังไม่ได้จูนที่รถเขาขอไว้
ใช่
ก็เดี๋ยวเขาเสร็จปั๊บเขาจะแจ้งเรามาอีกทีแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าคันนี้เม้งซังตีโจทย์ได้แตกละเอียดในเรื่องของการแหวกแนวไม่เหมือนใคร
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของ detailing จุดต่างๆที่ต้องมีอยู่ในรถคันนี้ทำได้ดี
ถ้าเป็นรถประกวดก็ผมว่าติดหนึ่งในห้าหนึ่งในสามแน่นอน
นะครับ ผมว่าผมว่าไม่ หนึ่งในสามอ่ะมีรางวัลกลับบ้านอ่ะอ่ามีรางวัลกลับบ้านมีรางวัลกลับบ้านแน่ๆ
เออหนึ่งในสามต้องมีเออมีแน่นอน ต้องมีแน่
ใช่ครับมีรางวัลกลับบ้านแน่ๆเพราะฉะนั้นก็คันนี้ใครที่สนใจจะใช้บริการกับเม้งซังก็เรียนเชิญได้
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวคันนี้เราจะถ่ายย้ำอีกทีในเรียนเงานะครับถ้าผู้ชมชอบก็บอกท่านผู้ชมนิดนึงครับว่าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ผมหน่อยเป็นกำลัง่ใจให้พวกเรานะครับเราทำ
อืม ใช
YouTube กันมา
ใช่ครับ
ก็
จะแสนซับแล้วอีกนิดเดียว
จะแสนซับอยากเราอยากได้ถ้วยแหละก็บอกกันตามตรงนะครับ
อยากได้ด้วยเออ
ก็เรื่องเงินเราก็คงไม่ได้หวังอะไรจากมันมาก
อืม
นะครับแต่เราอยากทำเพราะว่าผมว่าท่านผู้ชมดูแล้วมีความสุขมีคอมเมนต์เข้ามาว่าชอบ
อ่า
อยากให้ทำกันอีกเราก็จะพยายามหารถให้แต่ท่านผู้ชมเราก็จะพยายามหาอะไรที่มันแบบอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกๆท่าน แล้วก็มีคนส่งข่าวมาว่าจะมีคลิป
ฮะ
อีกสองล้านวิวแบบนั้นอีกไหม
เออมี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 
มีอีกแน่ๆมีอีกแน่ๆ น้องมิกกี้ตอนนี้อยู่บ้านผมไม่ไปไหนเลย
standby รอ
ผมสั่งเลิกกับผัวละ
โอ้โห แน่นอนจริงเลย
ให้มาอยู่กับผม
นี่อยู่กับบ้านตลอดเลยเหรอ
ผมซื้อคอนโดอยู่เจ็ดล้าน
โอ้โห แล้วเมียจริงๆอยู่ที่บ้านอยู่เท่าไหร่
เมียก็อยู่คอนโดกับมิกกี้ละ
อ๋อนี่สองคนเลยเหรอ
ไม่ออกกันมาสามเดือนละ
ทีซ้ำเลย
น่าจะตายอ่ะน่าจะตบกันตายอยู่ในห้อง
แต่ไม่กี่เสียเปรียบว่ะบอกเลย
อ่ะตัวเล็ก
เออ
ตัวเล็กเจอเจ๊ฝนตัวใหญ่
เออ
นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่ครั้งหน้า คราวนี้ก็อาจจะ คันไม้คันมือเดี๋ยวรอบหน้าเสร็จเดี๋ยวจะ
ขันไม้ขันมือแหละรู้รู้อยู่รู้อยู่
รอบรอบหน้าเสร็จเดี๋ยวจะเทคหน้าอู่เม้งซังเลย
<laughs>
อ่ะแล้วเดี๋ยวมีโปรเจกต์พิเศษสี่ขอรอรักผมกับสไตล์ของเม้งซัง
ใช่ ใช่
บอกก็เลยเดี๋ยวเตรียมตัวดู เรามีผู้สนับสนุนดีๆเพียบเลยไม่ว่าจะเป็น
อ่า
Alpha Tech
อ่า
เอสพี พี View
อ่า
แล้วก็เม้งซังเดี๋ยวรอดูชุดใหญ่ไฟกระพริบหนึ่งเดียวสี่ขอรอรักวันนี้ลาไปก่อน
ไม่สั่ง อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ